เฮ้ย เอ้า เอ๊ะ ฮะ เราเลือกได้เลยเหรอ เลือกได้เลยจริงเหรอ จริงอ่ะ ได้เลย มาหลอดดาบผ่ามิด นี่ใครเล่น carry เลยเหรอ เอาเหอะช่างมัน แบบว่า นี่ไง assassin นี่แหละ นี่แหละ นี่คือ assassin ของจริงแน่นอน ไม่จอจี้นะจ๊ะ เออ ฉันตีทะลุจากตัวเอง ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า แต่อุ้ย Oh my god มันก็ spicy อยู่นะ เออ <laughs> กดหยุดอัดได้ไหมเกมนี้มันไม่หนุกแล้วอะ คือถ้ามันมีคนออกมันไม่สนุกแล้วอะ คือเราก็ไม่สนุกเขาก็ไม่สนุก เอ้ยเขาจะอาจจะสนุกกับการทรมานคน อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง นี่ไงดาบผ่ามิติ อ้าว ดึง เออ ได้มา2ตัว สวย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  สวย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  เออ ขอ เคนก็มา เออ เออ มา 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 เออ มา ดาบผ่ามิติ ดาบผ่ามิติ คิดว่าตัวเองมี flicker อยู่คนเดียว นี่ยาไปแล้ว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  เฮ้ย ตายซะ มา มา เออ เคน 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 มา เคน เคนมา เคนมา อยู่ไหน ออกมา น้องจ้ะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 แย่ละ แย่ละ เฮ้ย มันเป็นอมตะ มัน โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวนะ 3 2 1ตาย เฮ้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  แกจะมาสู้อะไรดาบผ่ามิติของฉันได้ ดาบของฉันมันใหญ่มากอะนะ มากดเอาตีเลย เออ พลาดแล้ว พลาดแล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว ดาบผ่ามิติ ยังไงล่ะ อาย่ามาช่วยฉันเลย อาจจะ หนังเตี้ย มา ฉันพร้อมไฟกับเธอแล้ว โอเมน เตี้ย เตี้ย อุ้ย เออ เออ มา ดาบซุปเปอร์ดาบผ่ามิติ นี่โอ้ยเยอะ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  อย่า เออ <laughs> What the เออขอเลือดด้วยขอเลือดด้วยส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 วย มาเลยฉันพร้อม แทงให้ด้วยเออ ดาบผ่ามิติขั้นสุดยอด เฮ้ยชิบหายแล้วข้างห้องมาด่าแล้วแน่เลยเนี่ยตะโกนโวยวายมากเลย ทำไม่ได้ ดาบของฉันมันน่ากลัวที่สุด เลยยังไงล่ะ ฮึ อย่า เฮ้ยชิบหายแล้วฝืนเกินฝืนเกินไปแล้ว เฮ้ยโอเมนโอเมนล็อกว่าวโอเมนล็อกว่าวนี่เตี้ย อึ๊บ เฮ้ยอย่า 3,000เฮ้ยโอเมนโอเมนอย่าล็อกอย่าล็อกแต่มันเพิ่งล็อกไปเนอะ อาจจะยังไม่มีล็อกก็ได้ เฮ้ยเพื่อนจ๋าจบบ้านจบบ้านจบบ้านเพื่อนจบบ้านดาบผ่ามิติขั้นสุดยอด โอ้ชิบหายแล้ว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  <laughs> ไม่มี creep ไม่มี creep จะตายแล้วด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกอันนี้ได้ไหมอ่ะ amulet amulet โอ้ย ชิบหายแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยออกผิดอันอีกโอ้ยสภาพ เติมเลือดกันก่อนเติมเลือดกันก่อนทุกคน เฮ้ยมา จบบ้านเร็วจบบ้านจบบ้าน ให้สตีเถอะโอ้ อุ้ยจบได้ <laughs> เออมานายจะมาสู้ นายจะมาสู้ดาบมันยิ่งใหญ่ของฉันไงเหรอ no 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 เฮ้ยชิบหายละเครื่องร้อน เอ้ยเดี๋ยวกดผิด นี่ MVP กับน้องมาหลอดดาบผ่านมิติ มหัศจรรย์ดาบผ่านมิติบวกโอ้ย20ตัวเหรอตอนนี้ ใช่อิลูเมียเขาออกเนอะตอนนี้ damage 150,000รับ damage 140,000เอ้ยแต่ตอนนี้ต้องขอบคุณอาญาด้วยแหละที่ขึ้นมาเกาะเพราะไม่งั้นมันเล่นยากอ่ะเออ